ปานห้อยคนงาม
ของคนสวยน่ะ สาวเข้าไปเอาขิงว่าพาดผมเจ้าของน่ะ
<laughs> ได้ยังมาครับคนสวย
แม่นได้สองมาสองตัว
อ่าเป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
บ่จ้า แม่นาง
หืมตัวไหนของเจ้าห้อย
แม่นางเดียว
โอ้ตัวแดงแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวแม่พันธุ์แม่บล็อกพี่น้อง เอางัวเพิ่นถือฝนมันก็เลยบ่แดงปานใดพี่น้องเมื่อนี้ เปิดเท่าใดเนาะห้อยเนาะ
เก้าหกห้าร้อย
เอาแม่พันธุ์แม่บอกสาวหกห้าร้อยพี่น้อง สูงเท่าไหร่ครับได้วัดบ้างบ่
สูงร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดวัดเรียบร้อย แม่พันธุ์แม่บอก สูงร้อยยี่สิบแปดเปิดไว้เปิดไว้สาวหกเลยเนาะครับเนาะ สาวหกห้าร้อยเครื่องอมครับพี่น้อง ได้มาตัวเดียวป่ะครับ เอาฝากด้วยครับเด้อของห้อยคนงามครับนี่ เปิดไว้สาวหกห้าร้อยแม่พันธุ์แม่บอกครับสาวน้อย ยังต่อได้นะครับเนาะราคานี่ยังต่อรองได้ดอ
ต่อต่อรองได้ค่ะ
อ่าต่อรองได้จักหน่อยนะครับเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองสี่
สองสองสี่
เจ็ดเก้าเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าแปดอ่า
คอกวัวลูกตาล
พ่อกัวลูกตาลทั้ง ทั้งอำเภอใดเหรอ
อำเภอบ้านแพงค่ะ
บ้านแพงนครพนมนะครับเนาะครับผมอ่ะมากับมาบอกมาคุยกับ ห้อยคนงามเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้อง ได้มาตัวเดียว
ค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม พ่องัวลูกตาลนะครับพี่น้องมากับมาจัดไปน้ำเพิ่น มีรถส่งอยู่เนาะของเขาเนาะอ่ะมีรถพร้อมส่งใกล้ไก่กามาคุยเบิงอ่ะขอบคุณมากครับ อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาดกุดเรือคำครับ
เอานี่ลูกพี่เนี่ย
เปิดทุกวันพุธมาพบมาพ้อกันได้
เนี่ยเนี่ย
ทุกวันพุธ ของเจ้าบ่ห้อย
ครับครับของผม
เอายาวเลยพี่น้อง
อืมเนี่ย แม่นาง
ซาบ่ได้มื้อนี้ฟ้าฝนสิมา แม่แม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับแม่สาว
อืมงัวกะ งัวเปียกฝนครับพี่น้อง
ห้องสามสิบครับสามสิบ
สามสิบบ่แม่สาวเนาะสูงเท่าใดห้อย
สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าครับ
ประมาณร้อยสี่สิบนาะครับเนาะประมาณนี้ร้อยสี่สิบบวกลบเด้อพี่น้อง เปิดเท่าใดก็สามหมื่น
สามหมื่นครับครับนั่น
แม่สาว
ว่าแม่ขาวนะน้ำ
ยังต่อรองได้
ครับ
อ่าแล้วก็แม่ขาวบ่
ลูกมันขายแล้วนี่แม่ลูกเดี๋ยวผมขายแล้วขายลูกไปแล้ว
อืมแม่ลูกเขาแยกลูกไปแล้ว แยกลูกไปเท่าไหร่แล้วครับนี่ลูกเพิ่น
ลูกมันขายอันเท่าเจ็ดครับ
สาวเจ็ด
ครับ
ขายไปแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวแต่แม่มันนี่แหละ
ลูกเหลือแต่แม่ตอนนี้
เนี่ยขายเศร้าเก้าครับผม
ท้องว่างเนาะ
ครับผม
เหลือแต่แม่นี่สาวเก้าสูงกว่าประมาณร้อยสี่สิบได้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะนี่
ครับ ครับผมครับผม
ลูกลูกตัวใด
ลูกที่ ลูกที่สองครับผม
ลูกสองเนาะถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สามเอาแม่แยกลูก
นี่มันสมสม สมสองเดือนแล้วครับ
สมไปสองเดือนแล้ว
ครับ
มันประมาณสองเดือนมันเถอะใส่พ่อโตบ่มา
ฮะ
ผสมโตหรือผสมหยัง
ผสมตัวครับผม
ผสมโตสองเดือนเนาะครับเนาะเอาแม่นี่เท่าไรก็เปิดไว้
ครับ เปิดไว้เศร้าเก่าครับผม
สาวเก้ายังต่อได้บ่
ต่อได้ต่อได้ครับผม
เอาต่อได้เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าหกครับผม
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์สามเจ็ดเก้าครับผม
ศูนย์สามเจ็ดเก้า
ครับ
อ่าหอย
ในห้อยขาวครับผม
หอยขาวทางอ่า
บ้านหนองแว้งครับบ้านหนองแว้ง
หนองแวงอ่า
หนองแว้ง
บ้าน
บ้านเราบ้านฟังนี่ครับ
เรา อำเภอเจริญศิลป์นะครับเนาะ
ครับผมนั่นละ
อ่าได้สองตัวมาฝากพี่ฝากน้อง
ผู้ใดต้องการอืมติดต่อได้
ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นแม่สาวสามสิบ
ครับผม
อ่าแม่แยกลูกนี่สาวเก้า
เออต่อได้ครับผม
อ่ะยังต่อได้ทั้งคู่
มีรถส่งพร้อมครับ
มีรถพร้อมส่งไกลๆกับมาคุยเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับผม
ฟ้าตกฝนลงมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง สมห้อนสมเอาอยู่ ได้ยังมาครับเมื่อนี่
ค่าค่าเอ็มร้อย
อ๋อ
ที่แล้ว
ค่าเยี่ยมร้อย
ครับครับ
หมานบ่อยู่ใส่เหรอ
กะกล้วยงามอยู่นั่นเด้
โอ้ได้ขายบ่
ครับครับ
พี่น้องข้างในละมาเอาน้ำครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับได้ยังมาครับเนาะ
ทางอุดรครับ อันนี้เบิ่งให้น้ำแน่นี่ครับ
อ่า เป็นเป็นพ่อคุ้มฝูงหรือเป็นเนื้อเนาะนี่เนาะ
เอ่อได้เบิดทั้งสองอย่างครับ
แล้วแต่สิเอาไปบริหารจัดการเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
สูงก็ประมาณร้อย สี่สิบห้าได้ปะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
เท่าไดครับเขาเปิดไว้
เปิดไว้อยู่ที่สี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
ครับ
งัวโตบักใหญ่สี่สิบสามพี่น้องยังต่อได้อยู่เนาะ
ครับครับต่อได้ครับ
เอายังต่อได้เด้อพี่น้องอยากเอาเขาไปขุนหรือว่า เอาไปเอ็ดพอคุ้มฝูงอ่าเบ้ากันตรงๆพอคุ้มฝูงบ้านๆก็ได้ครับพี่น้องสี่สิบสามเนาะห้องไว้อ่ะ
ครับ
ยังต่อรองได้อยู่
ครับ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
เจ็ดแปดสามเจ็ดครับ
เจ็ดแปดสามเจ็ด
ห้อยซักครับ
หอยสักทาง
อำเภอบ้านม่วงครับ
บ้านม่วงนะครับเนาะมีรถส่งอยู่เนาะ
ครับมีรถ
ได้ไหมสักตัวครับผม
เอามาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับเนาะเอามานมานครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ลูกพี่ลูกพี่หันมาพี่หันมาพี่
สำหรับติดพี่เพิ่นให้มาครับผม
หันมาพี่ดิ
เอามาของ หอยช้างบ่นี่ อันนี้ก็แม่นบ่นั่นก็แม่นบ่
แม่นั่นแม่ลูกแม่ท้องแล้วตัวนี้
ตัวนี้แม่ลูกบ่นี่
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกแม่ท้องแม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็แม่ท้องเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้าแม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็แม่ท้องจักเดือนครับนี่ ท้องกี่เดือน
โอ้สี่ห้าเดือนแล้วบ่
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนในบ่มีสองสามเดือน
ประมาณสองสามเดือนเนาะครับเนาะเอาเหลียวเบิ่งท้อง
นั่นลูกแม่น่ะสี่เดือนไม่ได้มีรุ่น
ลูกตัวเมีย แล้วก็ ในท้องจะเป็นลูกที่ไหนเนาะ
เพราะว่าลูก บ่ลูกสองลูกสามไม่ได้
บ่สองกับสามเนาะครับเนาะเหลียวเบิ่งเขาเด้อพี่น้อง สูงกับประมาณเม็ดครับเม็ดหนึ่งแม่เพิ่นงัวไทยเขาเปิดสามสิบห้าเนาะครับเนาะ
ไม่ได้หรอวะ
สามสิบห้าแม่ลูกลูกตัวเมีย
ต่อรองได้
ยังคุยก็ได้อีกเอาแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่สมแล้ว ท้องแล้วประกันท้อง
ประกันท้องเด้อพี่น้องซื้อสองได้สามชุดนี้แม่ลูกลูกตัวเมีย อ่าสามสิบห้าแล้วก็มาทางนี้
นี่คือกันลูกพี่คมนี่คือกันสามสิบห้าคือกัน
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียคือกันตัวนี้แม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่เอาครับผม เปิดซ้ำกันเนาะครับเนาะสามห้า
สำกันสำกันสามสิบห้าสำกัน
เออ ผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องราคาประหยัดพอฟังพอเลี้ยงสามสิบห้าต่อรองได้เอาฝากครับผมเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ดอ่า
คุณช้างเจ้าเก้าคุณแพนตายเบิด
ห้อยสร้าง <laughs> ทางคำตะกร้าบ่เหร
อ่า
อมีรถพร้อมส่งได้พี่น้อง
ครับหอยช้างคนเก้ามีแต่คุณช้างโลกกันดิคุณแผนตายไปแล้วพี่คุณแผนอ่ะ เอ้คุณแผน
คุณสร้างเอ่อคุณแผนตายไปแล้วเหลือแต่คุณสร้างครับผมสโลแกนเพิ่นห้อยช้างครับทางคำตะกร้า
แผนตายไปแล้วอ้างเลยแต่คุณช้าง
ครับผม <laughs> ฝากนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดมักแม่ลูกงัวไทยครับสามสิบห้า
คู่ละสามหมื่นไปซ้ำนี่สองคู่นี่หกหมื่นไป
ตัวนี้ ตัวนี้แม่เพิ่นท้องว่างหรือไงนี่ตัวนี้
ตัวนี้ท้องว่างไงตัวนี้ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะครับเนาะเอาโอเคครับผม
ครับครับครับท้องว่าง
ขอบคุณมากครับ
โซโลแก่ควายดังฮอดิสานใต้พุ่น
ครับผม
คุณแผนตายเบิดเลยแต่คุณช้าง
ดังไปทั่วโลก ดังทั่วโลกแล้วเจ้า <laughs> แม่ลูกของไผ่เนาะครับเนาะทั้งนี้ แม่ลูกแดงๆนี่
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกชื่อไว้ครับ
ลูกซีไว้ป่ะนี่
แมนครับ
ซีไว้ศูนย์เก้าหก
แมนครับ
มีอ่า ใบมีอย่างของเพิ่นบ่
มีมีครับ
อ่ามีเอกสารเด้อพี่น้องเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ได้จักเดือนแล้วครับนี่
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าพี่น้อง สาวน้อยลูก ซี วาย เด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นนอนอยู่ก็เลยเบิ่งบ่คักปานใด ถือฝนนะครับเนาะมื้อนี้ ฝนตกลงมาใส่ฝนทำมันเลยเป็นสีบ่ค่อยงามครับพี่น้อง อุตสาเบิ่งเอาครับแม่ลูกลูกตัวเมียลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกคืออยู่เด้อพี่น้องเบิ่งอ่ะถ่ายมันครับย่นๆนะครับ ถ่าย อ่าแล้วก็แม่คือสีทองว่างอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่
ครับ แมน
เป็นลูกที่ไหนเนาะครับเนาะเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สาม
ครับ
โอ้แม่นี่หลังตรงดีครับแล้วก็ แผ่นหลังเป็นร่องเลยนะครับแม่นี่ เปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ
แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย
แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยได้ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งท้ายเบิ้งเครื่องอ่า แม่เพิ่นกันนะพี่น้อง โอ้เครื่องดำครับเงาหางบักใหญ่เอา ผู้ใดมาเครื่องดำได้ลูกซีไว้มาจัดทั้งนี้ครับเอาให้เบิ้งแผ่นหลังเพิ่นอีกเทื่อนึงครับ แผ่นหลังสุดยอดแม่นี่ครับผม เปิดแปดหมื่นเท่าไรกันละครับ
แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสี่สามสาม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่สามสามสี่สี่สามสองแปด
สามสาม สี่สี่สามสองแปดอ่าห้อยยังเหรอ
ครับ ห้อยไพบูลย์ครับ
ห้อยไพบูลย์ทั้งใดครับบ้านเฮา
บึงกาฬครับข้างเรือนจำ
บึงกาฬ มีรถพร้อมส่ง
ครับ
อ่ะใกล้ๆกับมาคุยเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาฝากเด้อพี่น้อง แม่ลำตัวยาวดีครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ ได้ลูกสาวซีไวครับ สาวน้อย ซีไวน้อยครับนี่ เบิ้ง คอขาคุณพี่น้อง ซีไวหน่อยคอขาใหญ่ๆ หางย่นๆครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
สบายใจฟาร์ม
ครับผม
ว่างันนัดว่างัน
อันไหนครับ
ร้านไส้ผมขายกล้วยเด้
โอ้อันผู้วังหันนะบอกครับโอ้ยผมตื่น
ร้อยแล้ว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับมานมานด้วยครับนั่นนี่ก็ได้ ครับ โอ้พอหวังบ่เห็นเจ้าโดนละหวัดดีครับผม
ไอ้รถไหน
สำบายดีบ่เห็นหลายนัดล่ะมามาอยู่บ่นัดก่อนๆนี่
ว่าอยากมากไป
มันนัดก่อนมามานัด
ร่วมซื้อบ่
บ่
ปากมาเลย
อืมบ่ค่อยเห็นเอา
แถวซีนี่ตัว
บ่คือ
มันมันไปจักโตจักโคมแล้วพ่อมื้อนี้
ไปเบิ่งแม่
บ่คือ
บ่
แก้วซีนี่
ขายขายได้จักโตแล้วมื้อนี้
เจ็ดห้าร้อยเนี่ยเรา
ทีมก็บ่บ่ได้ขาย
อืม
ตก
ยังบ่ได้ขายมันเถอะ
หัวแก้วซีหวยซีเบิ่งแม่สามเจ็ดห้าร้อย
ครับผม เขาคือว่างัวถือกงัวถือก
อ่านมันจะหัวดิ
มาถามเบิ่งล่ะ มันถือกอยู่บ่มันถือกอยู่บ่ ในความรู้สึกของพ่อถือกลงบ่งัวช่วงนี้
ห่วย
เลี้ยวเบิ่งกันหูจักเด้น่ะ
มันส่ง อยาก กระเจียงนี่อยู่นี่
จะขึ้นบ่
จะขึ้นเด้
พวกสายงัวเลี้ยงบ่มันขึ้น
จักแล้ว
<laughs>
มันตลาดมันวัดกระเจียงเนาะ
ครับเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผม
อืม
เอ้ยนั่งห้างจักรวาล
โอ้หมานแล้วบ่ทั้งนี้
มาแล้ว
ครับผม กินสร้างแล้วมื้อนี้ <laughs> ของพ่อแพงเนาะครับนี่ เป็นแม่ท้องว่างเรื่องไหนพ่อนี่
เขาก็ว่าทับแล้วล่ะ
อืม
ก็ซื้อมาแล้ว
เงื้อเอ่อซื้อต่อมือเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าทับแล้วจักเดือนพ่อประมาณ
สองเดือนว่าท่าน
ประมาณสองเดือน เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน
ต่อรองได้
ถ้ามีลูกสิเป็นลูกที่ไหนพ่อ
งัวสาวเด้
ท้องแรกเนาะ
ต้องแรก
เอาท้องแรกสูงประมาณร้อยสี่สิบได้พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ สามสิบเจ็ดต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
แข้งขาดี
แจ้งการดีประกันให้
อ่าประกันให้ทกทอนแต่ว่าท้องบ่ทันได้ตรวจ
ต้องมาหันได้ตรวจ
อ่าจังมาคุยกันเบิ่งเพิ่นว่าท้องสองเดือนผสมโตเนาะพ่อเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรครับพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
พ่อแผงบ้านหนองหลวง
พ่อแพงบ้านหนองหลวงสว่างแดนดิน
สว่างแดนดิน
อ่ะมีรถพร้อมส่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
พร้อมส่ง
ไกลๆก็มาคุยเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผม ทั้งนี้ของไผเนาะครับนะมันของทีมงานสุเจ้าอยู่บ่ อ่า แม่ท้องบ่ครับนี่เรื่องใด
เขาก็ว่าสมมาละ
จังว่าเหลียวเบิ่งนมเพิ่นเป็นสีตึงๆขึ้นจักหน่อยสะดอกพี่น้อง แม่ดำๆมุมๆอ่า เป็น
เห็นกล้องมันอยาก
อยากมาเรียนกล้องไว้ละ ถ้ามีลูกสิเป็นท้องที่ใดเนาะพ่อเนาะ
เอาที่สอง
ท้องสอง จักเดือนแล้วก็สมไป
เขาว่าสองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือนกว่า
ครบตัวเด้
สมโตเนาะสูงประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้อง
สี่เดือนที่สิบนี่ละ
ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะครับเนาะ เปิดเท่าไหร่พ่อ <coughs> เปิดไว้ สามสิบสาม สามหมื่นสาม อืมงัวโต มันเป็นยังไงเป็น <laughs> เตือนบ่สามสิบสาม <coughs> ยังต่อได้พ่อพ่อเนาะสามสิบสามเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดอ่าพ่อ
หอยไร
พ่ออะไรทางสว่างแดนดินนะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
เอา ไกลๆกับมาคุยเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องมากน้ำเพิ่นก็ได้เพิ่นเปิดไว้สามสิบสามครับ สมโตมาคนว่าแม่ดำๆมุมๆ ลูกเล่เนี่ยของไผเนาะครับเนาะ
ผมนี่ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวเมียบ่
ครับ
หน้าตาคือคืออัน
ยิ้มครับ
ซื้อซื้อว่างได้ก่อนอียิ้ม <laughs> ได้จักเดือนละเนาะอียิ้มนี่เนาะ
ว่ามันสิสองปีเลยนะครับ
สี่สองปี
ตายเลยเด้
อันลูกเพิ่นนี่บ่
ครับ
มันคือเป็นจังซี่
กาแฟนะครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น ตอนนี้แม่ท้องว่างนี่ครับแล้วเนาะ
แม่มันติดแล้วครับ
อ่าสม
ผม
โตบ่หรือสมหยัง
ผสมเหล่เรา
สมพอพอโต
ของเราปกลาง
ของอ่า
ผมเทียม
ของของกรมบ่เหรอ
ไปไป ของผมครับ
ของกรมปศุสัตว์เป็นชาโลเล่อยู่ในท้อง จักเดือนแล้วครับอยู่ในท้อง
เดือนกว่า ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือนแล้ว เปิดหกหมื่นเนาะครับเนาะ
เปิดห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
เปิดหลายแล้วครับ
ห้าหมื่นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าสอง
สี่หนึ่งห้าสองอ่าห้อยยังเหรอ
โคโจ้ครับ
ห้อยโจ้ทั้งใดครับ
พังขวางครับ
ทางขว้างสกลนคร
ครับผม
เอาครับผมขอบคุณครับอ่ะผู้ใดมากแม่ลูกแล้วก็ลูกเล่
ลูกลูกเล่ยิ้มครับ
ลูกเล่ยิ้มว่าสั่นเพิ่นว่า
ยิ้ม
หน้าตา คือคืออันหยังอัน หมาอัน
มาพุดเดิ้ล
ย่นย่นนะอันว่ากันนะย่นย่นนะ ครับผมเอา
ผมซื้อน้ำพิการนี่แหละ
ของแปลกครับพี่น้อง อืม ผสมหยังมาล่ะนี่
สมเล่
เล่เนาะแต่ว่าหน้าตาเป็นจังไดเป็นสันๆจังไดนะพี่น้อง <laughs> สี่สองปีมาติ
เกือบสองปีแล้ว
เกือบสองปี แต่ว่าบ่ใหญ่
เบิดแล้วใหญ่เพิ่นเบิ้ลสูงเพิ่นเบิดแล้ว
ครับ มาทาง งัวงามห้อยบ้านม่วง เอาลูกโซ่ความสูงนี่แหละ โอ้สูง แม่ลูกลูกโต
ตัวเมีย
แม่ ตัวลูกนี่ ผสมเล่มาบ่เนาะ
ครับครับเขาสมเล่ครับ
อืมเป็นเล่มันเนาะครับเนาะลูกเพิ่นนี่ลูกสาวเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมีย แม่อยากเอ่อลูกอยากออกเล่มัน ได้หนาครับ สูงก็ประมาณร้อยยี่แล้วลูกสาวตอนนี้แม่ท้องว่างนี่ครับแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่ทับแล้วครับนี่
ครับแล้วใส่พอหยังบัดนี้เอา ซี วาย หนึ่งสามสาม ตระกูล ซี วาย ครับพี่น้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม จากก้ามปูฟาร์มใบหลอดครบอ้าว จัดไปวันที่ผสมวันที่สามเดือนหก
บ้านในบ้านหรอก
สามมิถุนายนนะครับเนาะอันนี้ยังต้องรุ่นนะครับเนาะ
ครับต้องรุ่น
วันที่สามผสมมือนี่วันที่สิบห้า กะอีกประมาณ
อ้าวโคมแดงโคมแดงอยู่ดอนท้อย
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดอนท้อยบ่
เออโคมแดงนะ
ครับผมเอาไปห้อยเพิ่นหมานอยู่ทางดอนท้อยเด้อพี่น้องเพิ่นให้ติป พาน้ำมูกน้ำมันมาพอได้พาพี่พน้องมาหารอครับผมอ่าแล้วก็มาทางแม่ผสมซีไว้หนึ่งสามสามนี่ครับผมเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะถ้ามีอีกต่อไป
ลูกที่สองครับ
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองเนาะครับ
ลูกที่สามในห้อง
เออครับผมอ่ะ ลูกตัวแม่ตัวนั้นสิเป็นลูกที่สองอ่าแล้วก็ในท้องถ้ามีจะเป็นลูกที่สามผสมซีไว้หนึ่งสามสาม
ลูกที่สอง
ยังบ่ทันผ่านรอบยังต้องลุ้นครับเปิดเท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าแม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดไว้ที่แปดหมื่นห้าพันพวกอ่าทกถอนนี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
รับประกันนะครับ
ประกันทกถอนแต่ว่าทองยังต้องลุ้นพี่น้องยังบ่ทันผ่านรอบ สูงร้อยห้าสิบได้บ่คิดว่า
โอ้ยขึ้นอยู่หรอแม่ ว่า
ร้อยห้าสิบน่าจะบวกเนาะครับเนาะ เปิดไว้ที่
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าพันต่อรองได้นะครับเนาะราคานี่หาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้า
แปดเก้าห้าเก้าหอยอินนะครับเนาะ
ห้อยอินครับ
ทางบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงครับ
มีรถพร้อมส่งอ่าไก่ไก่ก็มาคุยเบิง
ครับครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
อ่ะมากับมาบอกมาคุยเบิง ไก่ไก่อยากให้เพื่อนไปส่งก็มาคุยกันเบิงครับผมเรื่องราคงราคาก็ได้ อ่ะจัดไปครับ ได้ยังมาคุณพ่อเมื่อนี้
ได้กล้วยตัวหนึ่งมาอยู่
ครับผม แม่ใหญ่ๆนี่ของไผ่เนาะครับเนาะทางนี้ มวยของเจ้าบ่
ของสุบรรณ
ของอ่าห้อยสุบรรณ เป็นแม่ท้องว่างที่ทับแล้วเนาะครับเนี่ย
ผ่านรอบหนึ่ง
ผ่านรอบหนึ่งใส่พ่อยังครับไป
ใส่ พ่อกลม
พ่อกรมปศุสัตว์ผ่านรอบหนึ่ง อ่ามีใบผสมเพิ่นอยู่แม่นบ่
งาน
ของพ่อกรมเด้อพี่น้องน้ำเชื่อมาตรฐานครับพ่อกรม ผ่านหนึ่งรอบเป็นพ่อบามันเนาะที่ใส่ไว้ ถ้ามีลูกสิเป็นลูกที่ใดคิดว่า
ลูกที่สอง
ลูกสองเนาะ อ่ะเบิ่งความสูงคนพี่น้องเดี๋ยวผม ขออนุญาต พาพี่น้องเลาะอ้อมเบิ่งตัวงัวครับผมงัวใหญ่งัวงามครับ สูงกว่าประมาณร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง ใหญ่นะเลิกดีครับ อ่ะมันยางมาทางนี้บ่ได้ทางนี้มันมีควายอยู่พี่น้อง ยางไปยาก สูงประมาณร้อยห้าสิบเนื้อตัวดีเต็ม เลิก เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกห้า
หกสิบห้าต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่หอยสุบรรณ
ค่ะ
มีรถพร้อมส่ง
พร้อมส่งค่ะ
ไก่ไก่กาคุยกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะเพิ่นได้งัวงามมาฝากพี่ฝากน้องเด้อเมื่อนี้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับหอยสุบรรณฝากไว้มักก็มาว่ามาคุยกับเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สูงดีครับแม่นี่ นะ แดงดีโอ้เครื่องไทย เครื่องดำเงาหางใหญ่ครับพี่น้อง
นิสัยดีพ่อ
หู้เชื่องบ่ครับนี่ฮะ
นิสัยดี
นิสัยดีหู้เชื่องรูปได้ใบได้คนละเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอามากับมาจัดกับเพิ่นโอ้ยเบิ่งหนอกครับพี่น้องว่างัวปูได้อพี่น้องเอามากับมาบอกมาคุยกับหอยสุบรรณเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
พอเป็นสู้บ่นี่
ครับผม
อ่าแม่ท้องว่างหรือจังไดหรือทับแล้ว
สามเก้าสามเก้า ทับแล้วทับแล้ว
ทับแล้วจักเดือนครับนี่
สามเดือนครับผม
สามเดือนประกันท้องให้ปะ
ประกันครับผม
ประกันท้องสามเดือนใส่พ่อหยังครับมา
พอตูพอตู
พอผสมโตสามเดือนเป็นบามันเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามเก้า
สามสิบเก้าท้องสามเดือน ถ้ามีลูกอ่าลูกในท้องจะเป็นลูกที่ใดครับนี่
ที่สองที่สาม
ประมาณลูกที่สามนะครับเนาะ
ประมาณ
เปิดสามสิบเก้าท้องสามเดือน สูงก็ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดพี่น้อง เครื่องดำเงาหางบักใหญ่ หางพ่วงดีอยู่พี่น้อง พวกทกถอนประกันตำนี้ประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เปิดที่สามสิบเก้ายังต่อรองได้
เอาลองได้
ฝากเบอร์โทรครับผม
ลืมลืม
หืม
ลืมเบอร์โทรลืม
ลืมเบอร์โทร
เออ
เบอร์โทรพ่อบุญชูทั้งบ้าน
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น อ่าเจริญศิลป์นะพ่อเนาะ
ครับผมเจริญ
มีรถส่งบ่ของเขา
มีมีส่งมีส่ง
อ่ามีรถพร้อมส่งไกลๆกามาคุยเบิง เดี๋ยวผม มีเบอร์โทรมันอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอเด้อเจ้านี่พี่น้องลูกสามเนาะในท้องนี่ท้องสามเดือนใส่พอโตบามันแดง เป็นประกันท้องไงพร้อมประกันตะมีทกถอนเปิดที่สามสิบเก้านะพ่อเนาะอ่ายังต่อรองได้เอามากับมามาคุยเบิ่งครับผม ได้หยังมาเนาะหมอน้ำมือนี่
ครับ ตอนนี้แหละครับผม
นี่บ่
หาสิบห้าครับผม
แม่ลูก ห้าสิบห้า แม่แดงลูกโบด ตัวผู้ ลูกตัวผู้แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดห้าสิบห้า
ครับผม
ตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะแม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นสมโตแล้ว
สมตัวจักเดือนครับ
ประมาณสองเดือนนี่ละ
ประมาณสองเดือน
ครับผม
อ่าเขาประกันท้องให้บ่ หรือว่าบ่ทันตรวจ
ตรวจกสิประกันให้อยู่คันสนใจก็โทรมาโลดคุยกัน
อ่ะคุยกันนะครับเนาะรายละเอียด
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็ สูงเท่าใดแม่เพิ่น
สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
สูงร้อยสามเจ็ดสามแปด เปิดไว้ที่ห้าสิบห้านะครับเนาะแม่แดงลูกบด
ครับผม
ฝากเอ้า มันคือขี่ดื้อ
ลูกก็ดื้อ
<laughs>
แม่น้องหู้
ลูกซ้ายกำลังเป็นบ่าวสำน้อยครับกำลังขี่ดื้อเอา เปิดไว้ที่ห้าสิบห้าแม่แดงลูกบด ฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดอ่าคอกงัวหมอน้ำทั้งกุดเรือคำ
ครับผม
มีรถพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ไก่ไก่กับมาคุยเบิ่งเนาะครับเนาะเอาฝากด้วยครับเด้อแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ ใหญ่นะครับลูกเพิ่นนี่ สมพอใดมาผู้นี่พี่น้องแม่แดงแต่ว่าลูกออกบดครับ มากับมาบอกมาคุยเบิ่งครับหมอน้ำครับ
แม่แดงเข้มเด้อ
แดงเข้มๆแดงเข้มๆเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่ามือนี้แดดบ่ออกฝนห้ำอีกต่างหาก ก็เลยเป็นบ่งาม <laughs> อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ครับผมฝากไว้ครับของข้องงัวหมอน้ำครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็แม่นนะครับเนาะ เล่บ่ครับนี่ เล่ตัวนี้
นี่แยกลูกแล้วขายลูกมันแล้ว
อืมแม่แยกลูกใส่ลูกเพิ่นขายไป
ผู้ผู้
ผูกอยู่พุ่น
ครับอันนี้เหลือเศร้าหกห้าร้อยเนี่ย
ขายไปเท่าไหร่แล้วครับลูกเพิ่นน่ะ
เศร้าสาม
เท่าสาม
ครับ
เหลือแต่แม่
แม่เหลือเศร้าหกห้าร้อย
เหลือเสาหกห้าร้อยยังต่อได้เนาะครับเนาะ สูงกับประมาณร้อยสามสิบ เจ็ด
ครับ โอ้ยจักสิว่าตอนไหนมันก็พอฟังอยู่
เสาหกห้าร้อย
เนื้อกับพานอยู่ดอก
อาจจะได้จักหน่อย <laughs> ต่อ เอาใจแข็งๆมาต่อเพิ่นหลายๆเด้อหมอนำอ่า นายทุนใหญ่เพิ่นเงินบ่อึดดอกต่อเพิ่นโลด อ่าผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงราคาพอฟังพอเลี้ยงตัวนี้ผู้ใดมักซาโลเล่ เสาหกห้าร้อยเนาะ
ครับเศร้าหกห้าร้อย
ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดคิดว่า
ลูกที่สาม
ลูกที่สามนะครับเนาะเอาผู้ใดมักซาโลเล่ ราคาพอฟังพอเลี้ยงมาจัดไปครับอ่ะแม่นี่ เอาฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะคุณหมอ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดครับผม
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดอ่ะแม่แยกลูกชาโลเล่ครับราคาประหยัด
เออมีหลายเยอะจังโทรมาในคอกนั่นล่ะ
อ่าในข้อกันยังหลายเนาะ
เออตอนนี้คมนึงนี่ครับ
อ่า แล้วก็
หาสิบหาลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ ใหญ่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดหาสิบหากัน
ห้าสิบห้า ลูกตัวเมียนี่เป็นลูกที่ใดเนาะ
เป็นลูกตัวที่สามเหรอครับ
ลูกที่สามตอนนี้แม่ท้องว่างนี่ครับแล้วเนาะ
ว่างๆเหรอครับ
แม่ท้องว่าง แม่ก็สูงกับประมาณร้อย
แค่ร้อยสี่พุ่นละ
เกือบเกือบ เกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
สีจำปา
สีจำปาสมเล่มาบ่เนาะลูกคนน่ะเนาะ
เป็น เล่ยิบหามั้ง
เล่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะอ่าเพราะว่าเป็นหลังตรงๆนะครับพี่น้อง
ตัวดีดอก
อ่าแม่ลูกได้ถ้าออกเล่จะเป็นนาเนาะครับเนาะได้
ครับ
ส่วนนาพี่น้อง
ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดที่ห้าสิบห้า
ครับผม
เอาได้หลายโคมหลายตัวมาฝากพี่ฝากน้องเอ้า โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้ครับ
โอ้
คีบแอลแลน สุดยอดเลยว่า ขึ้นบ่หัน
โอ้ยมันเป็นงัว
ขึ้นหรือห่าว
มันเป็นงัวอหย่างของเขาคนฝากมาขาย
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับคุณหมอ
ครับผมครับ
เจ้าเฮ็ดได้คือ เขาเจ้าอยู่คีบแอลแลน
จะได้แน่ว่าได้แน่ละเมื่อย
แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง
ประกันท้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่ลูกลูกตัวผู้ประกันท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องเอาผู้ใดมักทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง มาทางนี้ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้สูงเท่าไรครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ เป็นลูกที่ใดนะครับในท้อง เค เอฟสามหนึ่ง
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สาม ลูกที่สามได้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง จักอ่า เดือนละครับ เค เอฟสามหนึ่ง
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า
ครับเศร้าเห็นแล้ว
ตอนนี้ได้สาวเบิ้งแล้วบ่
เศร้าเบิ่งเลยครับ
สาวเบิ้งเรียบร้อย ประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์วันเถาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง เป็นลูกที่สามแล้วในท้องเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยสี่สิบ แล้วก็ เครื่องดำโอ้ สุดยอดครับเครื่องแม่นี่เครื่องดำบักใหญ่ แล้วก็
เจ้าของเก่าเขาเจ้าเหรียญเจ้าของแท้
อ่า ลูกตัวผู้นี่สิเป็น พ่อใดนอนนี่เนาะหูจักพ่อมันบ่นี่
เพิ่นว่าเป็นไอ้นั่นมันหาใบบ่เห็นเพิ่นว่าเป็นไอ้
รถพี่น้องรถพี่น้องพ่อข้าบ่
อิหยังก็ล่ะ เป็นไอ้ฮุตตัน
หนึ่งสี่เก้าหกสกลนคร
โอ้ลูกฮุตตัน
ยับจักหน่อยในเด้อ
เบิ่งเหนียง เหนียงคอเพิ่นพี่น้อง
รถพ่อข้าง่วงเฮาเด้อ
ลูกผู้นี่ เปิดเท่าไหร่ครับเปิด
เจ็ดหมื่นบาทครับ
ป้ายทะเบียนหนึ่งสี่เก้าหก
เจ็ดหมื่นต่อรองได้เนาะครับเนาะซื้อสองได้สามได้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดอยู่แม่นบ่ครับ
รถหาน้ำบ่
มีใบมีหลอดครับ
อ่ามีใบมีหลอดเอกสารครบ
ประกันท้องครับ
ประกันท้องให้พร้อม เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดที่
ป้ายทะเบียนหนึ่ง
เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นเอ้า
สี่เก้าหกขอความ
ฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
กรุณาไป
ศูนย์แปดเจ็ด
ยับออกจักหน่อยในเด้อ
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
เออในห่างเพิ่น
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หอยออดพันตะกร้าครับ
จากเมื่อแล้ว
ครับผมเอามีรถส่งเนาะอ่ะไก่ๆกับมาคุยเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากเด้อพี่น้อง ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งประกันท้องครับประมาณสามเออประมาณจักเดือนก่อนล่ะในท้อง
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าอุลตราซาวเรียบร้อยเนาะครับผมฝากไว้ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ ท้อง เค เอฟ ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง มากับมาจัดไปนะครับเด้อพี่น้อง ของห้อยปุ้ยครับ แม่สาวท้องแรก
ส่วนพี่น้องมาน้ำหลังนะครับมาหาซื้องัวซื้อควาย
สมโตสมโต
สมโตจักเดือนครับ
ก็ขอความกรุณาเด้ออย่าจอด
ห้าเดือนครับห้าเดือน
ห้าเดือน
ไล่ถนนนะครับเพราะว่า
ประกันท้องให้ ผสมโตเป็นบามัน
มองบ่เห็นนะครับรถออกรถเข้านะครับ
บามันแดงเอ้าโคโซกเพิ่นกับประกาศเสียงดังจักหน่อยครับพี่น้องสวนกันอยู่
ฉะนั้นก็พี่น้องเฮาก็ขอความกรุณานะครับเอารถมาจอดทั้งที่ละ
เบิ่งนุ่มเบิ่งอย่างนี้ จันตึงมาแล้ว สาวทองแรก
นะครับทั้งตลาดของเฮา
สาวท้องแรกนมนมเริ่มมาแล้วครับเนาะ
อย่าไปจอดไล่ถนนนะครับพี่น้อง
เปิดเท่าไหร่ครับเปิด
ห้องไว้สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันเอาแม่สาวท้องแรกต่อรองได้สูงเท่าไหร่ครับ
ปลายมันหาร้อย เออหาร้อยมือได้ใจก็ได้ดอก ผมเข้าใจท่านนะเมื่อกี้นี่
อ๋อนายห้อยคนมาสอดกันครับพี่น้อง เอาปุ้ย แม่สาวท้องแรกเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะประกันท้องให้สี่หมื่นเจ็ดพันฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งเก้าเก้า
ห้าหนึ่งเก้าเก้า
สองแปดหก
สองแปดหกหอยปุ้ยทางอ่า
สุรคำ
กุดเรือคำมีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะอ่ะไก่ๆกับมาคุยเบิ่งเด้อพี่น้องยางดีครับผมมีถกมีถอนผสมโตเป็นบามันแดงมากับมาจัดไปครับ อ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อทางตลาดกุลคำเฮาพี่น้อง เปิดทุกวันพุธครับมาพบมาพ้อกันได้ งัวควายกะ หลายคือเก่าอยู่ครับพี่น้องฟ้าสิตกฝนสิ มาก็ยังมีงัวมีควายให้ได้ต่อรองหลายอยู่พี่น้องทางตลาดกุลคำเฮา เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ